สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ <laughs> ตอนนี้ก็กำลังจะเดินไปรับคุณลุง อุ้ย ดูปาก อยู่บ้านทั้งวัน <laughs> อยู่บ้านทั้งวันก็เลยไม่ได้ทาปาก ไม่รู้จะทาให้ใคร นอกจากทาให้ตัวเอง <laughs> ตอนนี้ก็เย็นแล้วค่ะ คุณลุงกลับบ้านสายทุกวันเลย <laughs> พักนี้ วันนี้แกบอกว่าจะมาแต่วันหน่อย จะได้มาเดินด้วยกันแกว่าอย่างนั้น แต่ทีนี้ นี่มันก็ไม่ใช่ว่าจะหัวค่ำนะคะทุกคน มันก็6 โมง 6 โมงพอดีเลยค่ะ 6 โมงหน่อยๆแกส่งข้อความมาบอกว่า ถึงสถานี6 โมงกว่าๆสถานีรถไฟค่ะแม่เพ็ญก็เลยจะออกไปรับแก แกบอกว่าถ้าอยากจะเดินก็ให้มารับที่สถานีรถไฟก็ว่าอย่างนั้นค่ะ ก็เลยออกมาเดินเดินแล้วเอาเป๋าเป้มาด้วย <laughs> เอามาซื้อของ ที่จะมาซื้อของนั้นซื้อของจะเอาไปวัดนะคะ จะเอาไปทำบุญ ยังไม่รู้เลยว่าจะทำอะไรยังไม่ได้ไปหรือว่าไม่ได้ไปร้านเอเชียเลยค่ะไม่ใช่ไป ไม่ได้ไปร้านเอเชียเลยค่ะ เพราะว่ามันดึกแล้วร้านเอเชียปิดแต่วันค่ะ ทีนี้ซื้ออะไรไม่ทันแล้วแม่เพ็ญก็จะต้องซื้อที่ร้านค้าทั่วๆไปร้านคนนอร์เวย์มันก็พอมีของให้ซื้ออยู่ค่ะทำง่ายๆ เพราะว่าเราก็มีส่วนหนึ่งแล้วเนาะอยู่ที่บ้าน อย่างพวกผัก แล้วก็เนื้อ ผักนะมันมีแค่นิดเดียว แต่ว่ามันมีเนื้ออยู่ในตู้แข็งค่ะ แต่ต้องออกมาให้มันละลายส่วนผักนั้นนะคิดว่าจะซื้อทันอยู่ เพราะว่าไปซื้อร้านค้าคนนอร์เวย์เพราะว่าเขาปิด2 ทุ่มจะปิด2 ทุ่มทีนี้ นี่มันก็แค่6 โมงกว่าเองค่ะ ก็ซื้อทันอยู่ นี่ก็จะถึงสถานีแล้วตอนนี้กำลังข้ามสะพาน เป็นสะพานข้ามมาฝั่งนี้ค่ะ ตอนนี้ก็หิมะตกหน่อยๆค่ะ ตกเป็นปรอยๆมันเหมือนกับสายฝน เมื่อตอนกลางวันเมื่อเช้าเนี่ยค่ะ ขาวโพลนเลยที่พื้นที่หลังคา ไม่ได้ออกมาถ่ายให้เพื่อนๆดู แต่ว่าที่อื่นนะเขาถ่ายกัน แม่เพ็ญไม่ได้ออกจากบ้านเขาเพิ่งจะออกเนี่ยแหละค่ะ เย็นแล้ว <laughs> คนไม่ทำงาน ไม่ทำงานไม่มีงานทำ ก็มีแค่อยู่ที่บ้าน แค่นั้นก็พอแล้วค่ะ สบายๆเนอะ ชิวๆ <laughs> มาถึงมารับคุณลุงค่ะ ที่สถานีรถไฟ ปลอดภัยดีค่ะ แล้วเราก็จะเดินสักหน่อยค่ะ เดินฝั่งแม่น้ำ เป็นการออกกำลังกายค่ะ แล้วก็เดินมาฝั่งแม่น้ำตรงนี้ค่ะ เป็นทางเดิน เป็นฝั่งแม่น้ำโอ้ยเห็นฝั่งนี้น่าลอยกระทงจัง <laughs> ลอยกระทงผ่านมาแล้วไม่ได้ลอยเลยปีนี้ ไม่อยู่ <laughs> อยู่ที่อินเดีย เนี่ยเหมือนลอยกระทงเลยค่ะ ดูไฟเหมือนกระทงเลย เหมือนกระทงจากไฟจากกระทง <laughs> สวยงามไหมคะเพื่อนๆ เดินด้วยกันหนาวอยู่ค่ะ หนาวมากเลย เราเดินแวะมาร้านพิซซ่าค่ะ ถามคุณลุงว่าเคยมาไหมแกบอกว่าไม่เคยมา ก็เลยเดินเข้ามาดูว่าร้านมันเป็นยังไง คนเยอะมากเลยค่ะ ไม่เคยมา คุณลุงก็ไม่เคยมา Har du klar, er du klar til å
Ja.
ดูด้านหลังสิคะ ดูด้านหลังคนเยอะมากเลย ไม่กล้าหันกล้องไปถ่ายตรงๆ <laughs> เพื่อนเขาแนะนำมาเขาบอกว่าเขาทำพิซซ่าแบบธรรมชาติอบจากเตาไม่ใช่ไฟฟ้าเป็นเตาถ่านเขาแนะนำให้มาชิมดูเขาบอกว่าเขาเคยมากินกับแฟนเขาที่นี่เขาบอกว่าอร่อยมากเขาพูด2-3 ครั้งเลยค่ะ ทีนี้เราเดินผ่านมา จะกลับบ้าน บอกให้คุณลุงพามาดูว่ามันอยู่ที่ไหน ร้านอยู่ที่ไหน คุณลุงไม่เคยมา คุณลุงไม่เคยมา ทีนี้พอมาดู แกก็เลยถามว่าเธอกินอะไรยัง แม่เป็นบอกไม่ได้กินเพื่อนก็ถามแกได้กินอะไรยังบอกไม่ได้กิน แกก็เลยถามต่อค่ะว่า ตกลงเราแวะเข้าไปข้างในไหม แม่เป็นบอกโอเค ตกลง ก็เลยมานั่งที่ร้านพิซซ่ากัน มารับแกไม่ได้ทาปากนะคะ เพราะว่าไม่ได้คิดว่าจะออกมาข้างนอกแล้วเสื้อก็เป็นเสื้อออกกำลังกาย มานั่งที่ร้านอาหาร แกก็มาจากที่ทำงาน โอ้ย <laughs> โอ้มาแล้วอันเบ้อเร่อเลยค่ะ
Ja.
อุ้ยคิดว่า
Men kan jeg ringe deg etterpå bare, eller?
คิดว่าอัน เดียว
Det var litt uhøflig av meg å legge på nå.
คิดว่าอันเดียวสองอัน ค่ะ
Ja, vi kan gjøre det. Ja, fint det.
สองอันอันเบ้อเร่อ เลย
Ja, ha det. Hei. <laughs>
เออ เริ่มแล้วค่ะ เริ่มแล้ว หิวค่ะหิว พอพิซซ่าวางลงรีบรีบเลยเพราะว่าแกหิว อร่อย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  ร้อนค่ะ ร้อนนิดหน่อย ถ่ายแกก่อนก่อนที่จะกิน <laughs> ทานพิซซ่าด้วยกันนะคะเพื่อนๆทุกคน ยกให้ ยกให้ชมยั่วๆน่ากินคุณลุงเฉือนใหญ่เลย ของแกดูเหมือนไม่ไหม้เหมือนไม่ไหม้ของเป็นหน้าทานมากกว่า ของเป็นหน้าทานมากกว่าของแกไหม้ <laughs> โอ้ยผู้ชายคนนี้ นั่งตั้งนานตั้งแต่ ขาเราเข้า ไปกินพิซซ่า จนถึงขาออก เอ๊ะไม่ใช่ของจริงนะเนี่ยมันปลอม มีคนเดินผ่านเข้าไปเขาบอกว่าเขานั่งอยู่ตรงเนี้ยอย่างเงี้ย <laughs> ทีนี้แม่เพ็ญก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ กับคุณลุงคุณลุงก็เตรียมตัวแล้วค่ะ เตรียมตัวดูหิมะสิครับเพื่อนๆทุกคน หิมะเริ่มมาแล้ว <coughs> ถนนลื่น ย่าอดิเมต อิ่มแล้ว ไปค่ะเดินกลับบ้านแล้ว ตอนนี้อิ่มแล้วค่ะ อิ่มแล้วเตรียมตัวกลับบ้านแล้วค่ะ หนาว อากาศเย็นมากเลยอ่ะ อุ้ย <laughs> หนาวจะคลุมหัวสักหน่อย คลุมหัวสักหน่อย มันหนาวค่ะ หนาวหู ไม่มีหมวกมาค่ะ แล้วค่ะ เดินต่อ มีกำลังแล้ว กินพิซซ่าแล้วก็มีกำลังแล้วค่ะ ไปค่ะ พิซซ่าอร่อยมากเลย แต่ว่าบริการไม่ดีเท่าไหร่ <laughs> ไม่ชอบบริการ ถ้าพิซซ่าอร่อย อร่อยแค่ไหนบริการไม่ดี ก็ ไม่มาแล้วค่ะ ครั้งเดียวเท่านั้นจบ <laughs> เดินกลับบ้านดีกว่า
Mørke en 10 dager til, og så blir det lysere.
ป้าพินฮะ Nå har vi spist กินอาหารเสร็จแล้ว <laughs> มีกำลังเดินแล้วค่ะ หนาวก็หนาว กอดกันไป <laughs> เฮ้ยอ้าว อ้าวอ้าว ไม่ได้ดูดบุหรี่ทำไมมีควันนะ เออแปลก
Prek.
แปลก แปลก
Prek.
แปลกยะแปลก
Prek.
แปลก merkelig
Prek.
แปลก merkelig
Det er merkelig.
Merkelig.
Er du merkelig, eller jeg?
Merkelig, du merkelig.
Det er merkelig.
แปลกยะ du er merkelig.
Ja.
หิมะมาทำให้แสงสว่างค่ะ
Jeg er merkelig.
แสงสว่างขึ้น <laughs> เดินเข้ามาในห้างค่ะ หนาวมากเลยข้างนอกเลย อากาศเย็นโอ้ อิ่มแล้วค่ะ อิ่มแล้ว แล้วคุณลุงก็เลยจะเอายา แกมาร้านขายยา แกจะมาเอายา เมื่อวานแม่เป็นก็ไปซื้อยา ส่วนวันนี้คุณลุงไปซื้อยา นี่ก็ร้านขายยาค่ะ ใกล้จะปิดแล้วค่ะ ดึกแล้ว เรียบร้อยแล้วค่ะ ออกไปข้างนอกแล้วทีนี้ เสร็จเรียบร้อยได้ยาแล้วค่ะ องุ่นลูกโตมากเลยลูกใหญ่มากเลย เริ่มด้วยองุ่นค่ะ โอเคค่ะ แล้วก็เอากล้วยค่ะกล้วยสักสองกล้วยมันไม่สุกเลยอะ กล้วยมันเขียว มันไม่ค่อยสุกเลย Det er ikke så veldig modne. Kan du hente de to for meg?
Hæ?
Kan du hente de to for meg?
Hente?
Banan. De to, en, to.
Bare to?
Ja, bare to. เหมือนเดิมค่ะเหมือนเดิม อย่าลูกที่แข็งแข็ง ถ้าไม่แข็งแล้วมันไม่กรอบต้องเอาลูกกรอบๆนี่ อันนี้โอเคใช้ได้ แล้วก็อีกสองลูก เอาลูกดิบๆมันถึงจะกรอบค่ะสุกมันนิ่ม โอเคใช้ได้ แล้วก็อีกลูกหนึ่งค่ะ อุ้ยลูกนี้นิ่มจังเลย นี่โอเคค่ะ กำลังดีเลยค่ะ เอาละคิดว่าพอไหม มันมีอยู่หน่อยนึงค่ะอยู่ที่บ้าน กลัวมันจะไม่พอเอาไปอีกสักอันนึงดีกว่า เอาอันนี้ เอาอันนี้เอาอันนี้ เอาอันนี้ดีกว่าค่ะไป เอาไปเพิ่ม <laughs> นี่ก็เหลือนมค่ะ นมนมนม สองกล่องค่ะ Ja, godt det. Ja, ja. นมสองกล่อง เอ็กจ้า ไข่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 ค่ะ หาขนมหาแต่ขนมกิน โตหรือยังกินขนมอีก <laughs> หาขนมหาขนม เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แกช่วยถือถุงหนึ่งค่ะ ถุงนั้นไม่หนักเท่าไหร่แต่ของไม่เป็นหนัก ถึงเลยค่ะ ถอดเสื้อถอดผ้าแล้ว <laughs> นายนาย <laughs> ทำอะไรทำอะไร
ทำอะไร
ทำอะไร ถึงแล้วค่ะเพื่อนๆทุกคนถึงแล้วค่ะ อู้ เฮ้ย อิ่มท้องแล้ว เอออิ่มท้องแล้วไปกินอาหารมาแล้ว ซื้อข้าวซื้อของ โอ้ยว่าไม่หนักก็หนักเหมือนกันนะคะ หนักเหมือนกันนะ <laughs> รู้สึกว่า เดินเหนื่อยหน่อยค่ะ เดินเดินเหนื่อยนิดนึงนิดนึง โอเคค่ะ ขอบคุณ ที่เพื่อนๆมาส่งค่ะ ทีนี้ก็จะเอาข้าวของ เข้าที่เข้าทางนะคะ <laughs> ขอบคุณที่ เดินไปรับคุณลุงด้วยกัน แล้วก็ ไปทานอาหารด้วยกัน <laughs> แล้วก็มาส่งแม่เพ็ญถึงบ้านเลย เหงื่อเปียกเลยค่ะ เดินเหงื่อเปียกเลยอ่ะนี่ท้ายถอยเปียกเลย <laughs> ขอบคุณมาก ขอบคุณมากค่ะ เดี๋ยวเจอกันโอกาสหน้าคลิปหน้านะคะ ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งติดตามชมแม่เพ็ญและขอบคุณทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ